เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า Mitsubishi Outlander ที่เพิ่งจะมีการเปิดตัวในไทยไปนั้น เป็นโมเดลที่มีการจำหน่ายในตลาดโลกมาหลายปีแล้ว จนล่าสุดทาง Mitsubishi ปล่อยทีเซอร์ All New Outlander โฉมใหม่ออกมาแล้ว พร้อมยืนยันการเปิดตัวครั้งแรกในโลก สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ All New Mitsubishi Outlander เป็นอีกหนึ่ง เอส ยู วี หลักของทางบริษัท ต่อยอดความสำเร็จมาจากรุ่นที่แล้ว โดยในโฉมใหม่นี้มีการใช้แพลตฟอร์มที่พัฒนาขึ้นล่าสุด ร่วมกับ All New Nissan X-Trail ทำให้ตัวถังมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจน Mitsubishi ได้นำประสบการณ์ทั้งการขับขี่ on-road และ off-road รวมถึงการแข่งขันแรลลี่มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้ได้การขับขี่ที่มั่นใจตลอดเวลาและทุกสภาพถนน ชูจุดเด่นที่ระบบขับเคลื่อน Super All Wheel Control สำหรับการออกแบบดีไซน์ยังคงเป็นไปในรูปแบบ Dynamic Shield Design ด้านหน้ามีเส้นสายตัว X พร้อมไฟ Daytime Running Light ด้านบนขนาดเล็ก คล้ายกับ Mitsubishi Xpander และไฟท้ายแนวนอนแบบใหม่ ทางด้านขุมพลัง คาดว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด สองจุดห้า ลิตร สี่สูบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ขับเคลื่อนสองล้อหน้าเป็นมาตรฐาน และมีขับสี่ให้เลือก ส่วนเวอร์ชัน Plug-in Hybrid จะทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตร การเปิดตัว All New Mitsubishi Outlander จะมีขึ้นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ส่วนเมืองไทยคงต้องใช้โฉมเดิมกันอีกสักระยะนะครับ